Yo what's up วันนี้ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ มาอยู่กับเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering นะครับ ก็ วันนี้จะมา สอนวิธีการเล่นทีมดอทนะครับ ทีมสถานะนะครับ ทีมสายเวท ที่ สร้างสถานะโดยการ ทำ damage จาก เอ่อ การเผาไหม้อะไรเงี้ย การทำให้สถานะ ติดกับศัตรูจน ตัวมอนฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายแบบ รุนแรงมากนะครับว่า เราเล่นยังไงต้องทำยังไงครับ บอกไว้ก่อนนะเพราะว่าทีมนี้มัน auto ไม่ได้นะครับ ก็ต้อง ต้องลองกดมือดู แต่ผมจะมาลองเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ส่วน อันดับแรกเราไปดูทีมมาก่อน ทีมที่ควรจะต้องมีนะครับ สามดาว ตัว สาม ดาวที่ควรรีหาตั้งแต่แรกๆสำหรับคนที่จะเล่นสายนี้นะครับ ใน ยี่สิบ โลตอนรีโลเนี่ย เราควรหาสเตฟานีก่อน หาตัวเดียวก่อนก็ได้ครับ นะฮะ ถ้าหาสองตัวได้ก็เป็นสเตฟานีกับ แพทริเซียก็จะ ก็จะแบบ work เลย แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ก็เอาแค่สเตฟานีพอ ก็ใช้สเตฟานีนะครับ แล้วก็ ถ้าเอาตัวเดียวก็ ใน หนึ่งร้อย โล แล้วก็ไปหาซานเดียนะครับ ที่เหลือเป็นตัว สอง ดาว แล้วก็ตัว แท้งแจกมาที่ เป็นแท้งที่สุดยอดอึดๆ อย่างมารุรุนะครับ มารุรุผมตอนนี้ สาม ดาวแล้ว ก็แล้วก็จะมียูนะนะครับ เป็น support เอาไว้ heal นะฮะ แล้วตัวที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับ น้องแว่น โนระนะครับ เป็นตัว ทำการ ใช้น้ำแข็งกัด เป็นตัวแบบ เป็นตัวจำเป็นนะฮะ ในการ เล่นทีมดอท ให้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยว่าผมจะ ใช้กด skill แบบไหนฮะ Let's go
いい天気ですね。
วิธีผ่านด่านของผมผมกดเหมือนเดิมแทบตลอดนะครับ
行きます。
แต่ว่าเราก็จะเลือกเลือกดู นี่ผมเล็งตัวล่างนะ
凍ってください。
เพราะว่า สังเกตบนหัวของ มอนฝั่งตรงข้ามนะครับ การ์ดมีอยู่สี่ใบ ก็คือมันมี skill เยอะมาก
魔女の力をお見せしましょう。
เพื่อป้องกันไม่ให้มันออก skill แล้วก็รีบๆจัดการมันไปเลย หรืออย่างอันนี้ผมเอากด ใช้ skill หนึ่งของ ยูนะไปมันก็จะติดอัมพาตนะครับ มันก็จะใช้ skill ไม่ได้นะครับ ต่อไป turn ที่สอง turn ที่สองนี่จะเป็น turn ป้องกันของเรานะ เพื่อ save ทีมเรา เราก็จะป้องกันโดยการใช้ skill หนึ่งไป แล้วก็เปิดโล่ อ่ะทีนี้เราป้องกันละ ถ้าเลือดมารุเราเหลือน้อย เราใช้ยูนาฮิวได้ครับ
光よ。
หรือถ้าเราไม่ฮิวเราก็ใช้ skill อื่นก็ได้ หรือไม่ก็กดจบ turn ไปเลยก็ได้นะ แต่อันนี้จะใช้ให้ดูเฉยๆนะครับ
氷。
ใช้เล่นๆไป ถ้าไม่รู้ใช้อะไรเราก็จบ turn ไป เราก็รอเข้า turn สามครับ ผมจะคูณหนึ่งนะฮะ turn สามของเราเนี่ยเป็น turn ที่จะเราที่เราจะทำการสร้างสถานะให้ติดกับฝั่งตรงข้าม ถ้าในกรณีนี้ผมจะเลือกแถวบนนะครับ เพราะว่ามอนแถวบนเลือดเลือดเยอะ ผมก็จะเก็บตัวที่เลือดมันเยอะๆไว้ก่อนนะฮะ เริ่มมาก็ใช้ skill สองของซานเดียเลย เผา อ่า ติดเผาไหม้นะครับ เอ้ยติดพิษก่อนนะครับ แล้วก็ ulti ไป ให้มันติดเผาไหม้นะครับ เบิ่ม แล้วก็สเตฟานีติดเผาไหม้อีกทีนึง เบิ่ม หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวโกงของเราเนี่ยนะฮะ โซตัวโนระเนี่ยครับ ใช้ skill สองในการกัดเลย ใช้น้ำแข็งกัดนะฮะ
無駄です。フロストグレイシャー。
เปี้ยง พอกัดแถวบนปุ๊บ เราก็ ulti แถวบนต่อ
裁きを下します。
กัดแถวไหนใช้ ulti แถวนั้นนะครับ เพื่อที่ให้ฝั่งตรงข้ามติดแช่แข็งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะแรงเท่าไหร่นะครับ สังเกต damage แถวบนครับ อื้อหือ หายหมดทั้งแถบนะฮะ damage แรงมากครับ หลังจากนั้นที่เหลือเราก็ดูเลือดมอนนะครับ เลือดมอนฝั่งตรงข้ามมันใกล้ตายขนาดนี้เราแล้วก็อัด skill ของสเตฟานีไปเลยครับ ตัว damage ของเรา ทีนี้มันก็จะตายแล้ว เราก็ไม่ต้องฮิวไม่ต้อง save อะไรแล้วครับ แล้วก็จัดการจบเกมไปเลย เล่นแบบนี้ไปครับ สบายมากครับ เล่นง่ายมาก
レナお姉さん、
แต่ว่าเราต้องกดมือนะฮะ
すりむいたので手当てをお願いできますか？
ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครสามารถช่วย Donate เป็นกำลังใจให้ก็อยู่ทาง description ด้านล่างนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ